นะโมตัสสะภะคะวะโต
อา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัตถุ อิมิสสัง มหานาทิยา
มหานาทียา
อธิวัฏฐานัง
อธิวัฏฐานัง
สุรขันตานัง
สุรคันธานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพเทวานัง
อิมินา
อิมินา
สักการเรนะ
สักการเรนะ
สัพพะเทเว
สัพพเทเว
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
เจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีทันดร
ท้าวศรีทันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
ที่สิงสถิต
ที่สิงสถิต
อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะได้ประกอบ
จะมาประกอบ
กุศลกิจ
กุศลกิจ
อุทิศส่วนกุศล
อุทิศส่วนกุศล
ให้แก่คุณรินปวีจิรกิตติชัยเจริญ
ให้แก่มารินปวีจิรกิติชัยเจริญ
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
จะประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร
ของคุณรินปวีจิรกิตติชัยเจริญ
ของม้ารินปวีจิรกิติชัยเจริญ
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ขอเจ้าแม่นาที
ขอเจ้าแม่นาที
ท้าวศรีทันดร
ท้าวศรีทันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
อัฐิและอังคาร
อัฐิและอังคาร
ของรินรินปวีจิรกิตติชัยเจริญ
ของมารินปวีจิรกิติชัยเจริญ
ผู้วายชน
ผู้วายชน
และขอได้โปรดอนุโมทนา
และขอได้โปรดอนุโมทนา
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
ของคุณรินปวีจิรกิตติชัยเจริญ
ของม้ารินปวีจิรกิติชัยเจริญ
ผู้วายชน
ผู้วายชน
จงไปสู่สุคติ
จงไปสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ประเสริฐสุขในทิพยวิมาน
ประเสริฐสุขในทิพยวิมาน
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ